สวัสดีครับ 22 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ ก็ว่าจะ เล่นกีตาร์ร้องเพลง สนุกสนานผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่พอดูกฎหมายนะมีกฎหมายเกี่ยวกับ ลิขสิทธิ์นิดนึงก็บอกว่าการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใด แก่งานลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติให้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ อันที่หนึ่งคือทำซ้ำหรือดัดแปลง อันที่สองคือเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ ถ้าดูกฎหมายแล้วก็มีบทลงโทษค่อนข้างแรงนะครับ เพราะนั้นการ มานั่งร้องเพลง cover ของคนอื่นถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง จริงๆอยากนำเสนอในส่วนของการเล่นดนตรีมากกว่านะครับ แต่ว่าในบางครั้งก็เลี่ยงเสี่ยงกับการผิดกฎหมายนะครับ วันนี้ เพราะนั้นวันนี้ขอนำเสนอหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับตัวนี้คือ mouth organ นะครับ หรือ Harmonica นะครับ ก็จะ ประกอบด้วยตัวเมาส์เองนะครับ แล้วก็ตัวขา ครับตรงนี้ขาซื้อมาจากร้าน อะไรละร้านราลา สั่งออนไลน์มานะครับ วิธีการก็คือ นะครับ มันก็จะ มีการเป่าเข้าเป่าเข้าแล้วก็ดูดลมออกมานะครับสองอย่าง ตัวเมาส์ฮาร์โมนิก้าหรือเมาส์ออร์แกนมันก็จะมีเป็นคีย์อยู่นะครับ มันค่อนข้างเก่าแล้วมันจะมีหมายเลขอยู่นะ1 2 3 4เวลาเราเป่าก็แล้วถนัดนะครับ ผมจะเป่าจาก1ไล่ไป10อันนี้เป็นแบบ10ช่องนะครับ อันนี้คือเป่าเสียงเข้าอย่างเดียวนะครับเป่าเข้าอย่างเดียว อันนี้คือ <laughs> ดูดลมออกมานะครับ ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเล่นมันก็จะต้องมีทั้งเป่าแล้วก็ทั้งดูดออกมานะครับ สลับกัน นี่เสียงดูดเสียงดูด โดเรมีฟาโดลาติโดนะครับซึ่ง ถ้าเราตั้งสาย กีตาร์มาตรฐานนะครับ ตั้งสายกีตาร์ เดี๋ยวใส่นี้ให้ดีก่อน ตั้งสายให้มาตรฐาน เราก็จะสามารถที่จะ เป่าเมาส์ออร์แกน นะครับ ให้มันตรงกับเพลงที่เรา ร้องได้นะครับอันนี้คีย์ C นะครับคีย์ C มันก็จะตรงกับคอร์ด C ก็ประมาณนี้นะครับโดเรมีฟาลาโด ดูก็คอร์ด C เร มี ฟา ซอล ลาซีโด ทีนี้คำว่าคีย์คืออะไรคีย์ คีย์โดเรมีฟา คือระดับเสียงนะระดับเสียงโดสมมติถ้าเรามีคาโป้นะครับมีคาโป้ หนีบเข้าไปตรงนี้ปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ D นะ มีฟาโดลาทีโด เสียงมันระดับเสียงมันก็สูงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นคีย์ D แล้วเราจะต้องใช้เมาส์ออร์แกนคีย์ D นะครับ ขยับขึ้นไปอีกนะเป็นปั๊บตรงนี้ คีย์ E นะคีย์ E โดเรฟาลาทีโด ระดับเสียงก็จะสูงขึ้นนะครับสังเกตการจับคอร์ด C เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่พอมีคาโป้มาช่วยปั๊บนะคอร์ด C จะกลายเป็นคอร์ด E นั่นเองนะครับคาโป้ก็จะทำให้เราง่ายกับการ จับกีตาร์นั่นเองนะครับเราไม่ต้องจับอย่างนี้คาโป้ช่วยเราจับคอร์ด C ระดับเสียงสูงขึ้น ทีนี้เดี๋ยวมา เล่นคีย์ C กันก่อนนะครับคีย์ C เมาส์ออร์แกน ตัวนี้ผมซื้อมา 300-400 บาทนะครับไม่แพงสมัยก่อน เป็นแค่ยี่ห้อธรรมดานะครับ เสียงก็ อาจจะแค่พอฟังได้นะครับเสียงอาจไม่เพราะเท่าไหร่ลองดูแล้วกันนะครับเรื่องโดไปแล้วโดเรมีฟา เป่าเข้าคือโดนะครับแล้วก็ ดูดออกมา เผื่อใคร ชอบเล่นเมาส์ออร์แกนนะครับเล่นกีตาร์ไปด้วยเล่นเมาส์ออร์แกนไปด้วยนะครับเสียงมันก็อาจจะเพราะมากขึ้นนะครับ ก็เป็นเทคนิคการเป่าลมเข้าและดูดออกมานะครับ ยังไงเดี๋ยวลองใครสนใจก็ลองซื้อดูนะครับซื้อ 300-400 บาทหรือถ้า อยากจะเล่น ไว้นานๆก็อาจจะซื้อยี่ห้อดีๆหน่อยก็ได้นะครับราคาสัก1,000 กว่าบาทนะครับ ชอบกายเนมาก็อย่ารอให้มันนานแรง เป็นสาวแก้มแดงพี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน โอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ